ได้มาที่600บาทกันเลยนะคะรอบนี้โอ้โหหัวใจมาอีกแล้วนะคะโอ้โหหัวใจยังใหญ่เลยมามาที่1 2 0 9บาทกันเลยนะคะ คำเตือนคลิปวิดีโอนี้จะทำเพื่อความบันเทิงโปรดใช้วิจาจรณญในการรับชมผู้ชมที่มีอายุตั้ง่18ปีควรได้รับคำแนะนำกราวสวัสดีกันอีกแล้วนะคะวันนี้มาพบกับน้องมุกหมวยคนเดิมอีกเช่นเคยแล้วนะคะทุกคนค่ะวันนี้น้องจะพามาเล่นเกมใหม่นะคะเกมใหม่ของค่ายจิรินะคะทุกคนค่ะมาเล่นในเกมนางเงือกน,นั่นเองนะคะเกมใหม่ของค่ายเลยนะ,ะ่ะเพิ่งน้องก็เพิ่งเคยเข้ามาเล่นเหมือนกันนะคะวันนี้นะ้น้องพกทุนมาที่1000บาทกันเลยนะคะเบ็ดตำสุดของเกมนี้อยู่ที่0.5นะคะ สูงสุดถึงสิบไปถึงหนึ่งพันบาทกันเลยนะคะทุกคนคะ่ะอ่าลิ้นรัวไปหน่อยนะคะลิ้นรัวไปหน่อยนะวันนี้น้องเล่นเป็นซีเบ็ดสิบาทนะคะทุกคนคะ่ะเราก็กดหมุนออโต้ไปเลยนะิคะโอ้โหดอกแรกนะคะดอกแรกก็มาแล้วนะคะดอกแรกก็มาหกสิบาทแล้วนะเอ้ยได้อยู่นะได้อยู่นะดอกนี้โอ้โหโอ้โหหัวใจสามหัวเลยหัวใจสามหัวน้โหได้หมุนฟรีนะคะ สำหรับใครท yeah, like, ี exemplo, okay, right, ่เข้ามาชมคลิปแล้วนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์กดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อบไปของน้องด้วยนะคะมาอีกแล้วนะคะรอบนี้โหได้มา64บาทเลิศไม่ไหวนะทุกคนนั้นเลิไม่ไหวนะเพิ่งจะเปิดเข้ามาเล่นนะคะเขาก็แจกปี spin ให้เราเลยนะคะรอบนี้อุยมาเต็มเลยหัวใจนะคะ โอ้มาแล้วฮะเงินรางวัลรวมอยู่ที่128บาทเลยนะคะเออสำหรับใครที่สนใจอยากจะเล่นตามน้องนะคะสามารถคลิกที่ลิงใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะน้องจะทิ้งลิงกไว้ให้ใต้คอมเมนต์นะคะทุกคนค่ะโอ้ได้อยู่เบ็ดสิบบาทได้อยู่นะรอบนี้ น้องสร้างคลิปขึ้นมาเพื่อความบันเทิงสนุกสนานกันเท่านั้นนะคะทุกคนคะ่ะเล่นเพื่อความสนุกสนานเท่านั้นนะคะไม่ซีเรียสนะคะอะหัวใจมาอีกแล้วคะ่ะรอบนี้หมุนฟรีอีกแล้วนะคะอ่ะโอ้ยหมุนฟรีบ่อยไม่ไหวเลยนะรอบนี้เต็มหน้าดอกนี้เต็มหน้าเลยได้มาทีร้อยห้าสิบสามบาทนะคะ เรใครเข้ามาชมคลิปแล้วนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน,น้องกันด้วยนะคะโอ้โหโดอกนี้ดอกนี้ดอกนี้มาอะเรามารอรุนพร้อมกันเลยนะคะทุกคนค่ะเรามารอรุนพร้อมกันเลยนะคะว่า ขาจะแจกหรือเปล่านะคะเกมใหม่ของค่ายจิรินะคะเกมนางเงกเกมใหม่ของค่ายจิริเขาจะแจกเขาจะแตกให้เราหรือเปล่านะคะหรือว่าเราจะได้กลับไปกินเกลือนะ,ะทุกคนค่ะเออมาอ่ะสเตปเดิมเลยนะคะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆเลยนะคะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะ น้องเพิ่มขึ้นมาเป็นเบ็สา0บาทเลยนะคะทุกคนค่ะรอไม่ไหวแล้วนะรอไปทีละนิดก็ไม่ไหวแล้วนะโอ้โอ้โหหัวใจนึกว่าจะสามหัวเมื่อกี้นะเอ้าได้รับการ์ดไอเทมอะไรเนี่ยเป็นเกมใหม่เนะทุกคนเรายังไม่รู้เลยมันคืออะไรนะคะทุกคน เแบ็ดสามสิบทำไมเงียบลละจ้ะเแบ็ดสามสิบเงียบไม่ไหวเลยนะคะโอ้โหได้อีกแล้วนะคะฟรีสปินได้อีกแล้วนะคะรอบนี้นะอ้ามาโอ้โหแจกไม่ไหวเลยนะคะฟรีสปินเกมใหม่แจกไม่ไหวเลยนะคะแจกต้อนรับเกมใหม่นะคะทุกคนคอา กันเลยนะคะคุณคนขาโอ้โหลิ้นรัมวไม่ไหวแล้วนะลิ้นรัมวไม่ไหวนะได้เยอะจัดนะลิ้นรัวไม่ไหวแล้วนะคะรอบนี้โอ้โหได้มาอีกแล้วนะคะได้มาอีกแล้วนะคะเงินรางวัลก้อนโตได้มาที่หกร้อยบาทกันเลยนะคะรอบนี้โอ้โหหัวใจมาอีกแล้วนะคะโอ้โหหัวใจยังใหญ่เลยมามาที่หนึ่งพันสองร้อยเก้าบาทกันเลยนะคะโอ้โหพกทุนมาที่หนึ่งพันบาทนะพกทุนมาที่หนึ่งพันบาทได้กำไร ได้กำไรมาที่หนึ่งพันหนึ่งร้อยแล้วนะคะตอนนี้อ่ะมาลอรุนไปพร้อมๆกันเลยนะคะว่ามันนี้เราจะได้กำไรกลับไปกันเท่าไหร่นะคะอ่าหมุนไปเรื่อยๆเลยนะคะหมุนไปเรื่อยๆเลยนะคะทุกคนคะ่ะอ่าโอ้โหรอบนี้ได้อีกแล้วนะคะแตกหนักไม่ไหว สำหรับใครที่เข้ามาชมคลิปแล้วนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์ให้น้องกันด้วยนะคะโอ้โหแจกอีกแล้วนะคะแจกอีกแล้วนะคะเกมใหม่ค่ายจริริแจกไม่ไหวเลยนะคะอ้าดอกแรกก็โดนแล้วโดนมาที่ร9อยเก้าสิบสองบาทกันเลยทีเดียวนะคะโอ้โหแจกหนักไม่ไหวมาเลยคะ่ะรอบนี้นะคะรอบนี้นะ,ะ,นนะ,ะฟีสปินรอบนี้เขาจะแจกเราเท่าไหร่นะคะทุกคน โอ้โห oh ได้อีกอะไรโอ้โ oh หแตกมา706บาทเลยนะคะเมื่อกี้โอ้โ oh หปังอีกแล้วปังอีกแล้วปังอีกแล้วได้มา49-2บาทอีกแล้วนะคะโอ้โห oh เกมใหม่ของขค่ายจีรีนะคะทุกคนค่ะเกมใหม่ของค่ายจีรีแตกหนักไม่ไหวเลยนะคะแตกหนักไม่ไหวนะคะตามไปเล่นกันได้นะคะทุกคนค่ะคลิกที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะเดี๋ยวน้องจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คอมเมนต์นะคะรับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะทุกคนค่ะน้องพกทุนมาแค่1000บาทเองนะทุกคนโอ้โหแตกมาอีกแล้วทีจะ แตกมารอบนี้2,442เลยนะคะรอบนี้โอ้โหพกทุนมาแค่1,000บาทแตกมา3,500แล้วนะคะรวมแล้วก็เป็น4,500นะคะเล่นไปที่เบส30บบาทเลยนะคะสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะคะสำหรับคลิปหน้าไว้เจอกันใหม่คะ่ะ